ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ สิงหาคม แปดโมงห้าสิบสี่ เป็น vlog แรกที่ไม่ได้ทำ vlog มาประมาณ น่าจะปีเกือบสองปีหลังจากเรียนจบ แล้วก็ไปทำงานมา แล้วก็ตอนนี้อัปเดตชีวิตก็คือไม่ทำงานแล้ว ก็คือไม่ทำงานประจำแล้ว ไม่ได้ทำงานที่ไหนเลย แล้วก็คิดถึงตัวเองที่ลง YouTube มาก วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกอันนึงที่เราอยากจะมาอัดไว้ ก็คือวันนี้จะเป็นวันที่เราจะไปถอดจมูก Yeah หายไปนานแล้วก็แอบไปทำจมูกมา ซึ่งจมูกตอนนี้ก็คือทำได้ประมาณ หก เดือน แต่ตอนนี้จะไปถอดออกแล้ว ทำไมถึงจะไปถอด เพราะว่ามันสามารถขยับได้ อย่างแรกเลยขยับได้แล้วก็มันเอียง แล้วก็มันจะมีความแบบที่ปลายจมูกนิดหนึ่ง เราก็เลยจะไปถอดออก ซึ่งวันนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่สิบ หมอนัดมา ก็ไป consult ไปอะไรกับหมอเรียบร้อย หมอก็จริงๆหมอก็บอกเออมันก็ไม่เป็นไรนะ เออไม่ถอดก็ได้อะไรเงี้ย แต่เราไม่สบายใจเราก็เลยคิดว่าจะไปถอด ซึ่งมันก็เป็นข้อสำคัญเลยที่เราไม่ได้คิดมาก่อนที่เราจะไปทำ ถามว่าเราหาข้อมูลนานไหม หาข้อมูลนานมาก แต่ก็นั่นแหละทุกคน มันปัจจัยมันไม่ได้อยู่ที่อย่างเดียวไง ไม่ใช่ทำมาแล้วมันจะเหมาะกับทุกคน ปัจจัยมันมีหลายอย่างมาก ถ้าเห็นตอนนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เห็นความแบบดูเป็นเอียงเป็นอะไร เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามีความเอียงยังไง ก็คือนี่แหละรูปที่มันเอียง <laughs> วันนี้นอกจากจะไปมีนัดที่จะไปถอดจมูกแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะถ่ายคลิปเก็บไว้สักประมาณคลิปสองคลิปก่อนที่เราจะไปถอดจมูก ซึ่งอาจจะทำให้เราถ่ายคลิปอะไรยากขึ้น ก็เลยจะถ่ายเก็บไว้สักคลิปสองคลิป ก็จะเป็นคลิปง่ายๆ เป็นคลิปที่แบบทำผมแต่งหน้า ลงในแพลตฟอร์ม TikTok ไอ จี Shorts ประมาณนี้ ซึ่งใครถ้าใครยังไม่ได้ตามก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับทำผมแต่งหน้าอะไรนี่แหละ ซึ่ง อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้เราไปทำผมสีส้มมาประมาณปีหนึ่ง ปีที่แล้วเราทำผมสีส้ม ซึ่งผมสีส้มนั้นทำเอง แล้วก็ภูมิใจมากเป็นผมสีส้มแบบชาวไอริส แบบจริงๆ reference เรามาจากเจ้าหญิงเมอริดา แบบเราชอบมาก แล้วก็แบบค่อนข้างชอบคนผมส้มผมแดงมากๆ มันมีเอกลักษณ์มากๆ เราก็เลยแบบทำผมส้มมา ซึ่งทำได้ประมาณปีหนึ่งแล้วดีมาก แล้วแบบ เรารู้สึกสดใส รู้สึกแบบ boost energy เรามากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันเอฟเฟกต์กับเราก็คือเราเป็นคนผมเส้นเล็กอยู่แล้ว แต่ว่าพอทำผมมันจะยิ่งเส้นเล็กลงไปอีกด้วยความที่มันเป็นเคมีใช่ไหม มันก็เลยจะทำให้แบบ เอ่อ ผมอะมัน มันแบบได้รับเอฟเฟกต์ อืม นั่นแหละ แต่มันก็สะสมประมาณปีนึง เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจ เอ๊ะ จะทำผมสีส้มต่อไหม จะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบ เอ่อ มัน มันเอฟเฟกต์ เราก็เลย อืม ไม่อยากจะแบบว่าทำลายผมเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เออ อยากจะกลับมาทำผมสีดำ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผมสีดำเรียบร้อย การที่ทำผมสีแล้วจะกลับมาทำผมสีดำเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่ามันเอฟเฟกต์ต่อจิตใจนิดนึง ซึ่ง ซึ่งกว่าเราอะจะทำผมสีที่เราต้องการได้ แล้วเราอยู่ๆเราจะมาเปลี่ยนเป็นผมสีดำกลับคืนเป็นอะไรที่แบบว่าต้องตัดสินใจถี่ถ้วน เพราะว่าเราอาจจะทำไปทำผมสีใหม่ยากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ drop สีผมเนี่ยก็จะยาก เพราะว่าเราทำสีผมดำมา ซึ่งใครทำสีผมก็จะรู้ว่าการที่จะตัดสินใจกลับมาทำดำเนี่ยมันยากมากๆ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าก็มาเจอรูปลิซ่า แล้วก็เลยทำให้เราเปลี่ยนใจ เออ ทำดำไปเลย ไว้ผมยาวสุขภาพดีไปเลย แบบเอเชียเรานี่แหละ ก็เลยแบบว่าตัดสินใจเลยทำผมสีดำแน่นอน ก็ได้มาเป็นผมสีดำแบบนี้ ซึ่งก็โอเค ก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้แย่ แต่ลุคเราก็มีความเปลี่ยนนิดนึงจากที่ เอ่อ ทำผมสีส้มเนาะ ซึ่งคนที่ตามเราใน TikTok ส่วนมากก็จะตามเคล็ดลับการทำผมสีส้ม อยากจะบอกว่าที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่เคยแบบว่าเข้าร้านทำผมให้ช่างทำผมทำสีให้เลยนะคะ มันเป็น trust issue อย่างหนึ่งก็คือความไว้ใจ ซึ่งเราอะเคยโดนแกงในการตัดผม ก็คือเราไปตัดผมสั้นที่ร้านตัดผมนี่แหละ แล้วคือประสบการณ์ก็คือมันแย่มาก มันแบบ trauma ทางจิตใจทำให้เราอะไม่ตัดผมเลยประมาณสามปี เราก็เลยตัดสินใจว่าเราอะจะไม่ จะไม่ตัดผมที่ร้านทำผมหรือทำผมกับช่างทำผมแล้ว เรารู้จักผมเราเราจะทำเอง ก็คือเป็นเหตุผลที่เราเริ่มลง TikTok ในตอนนั้นมา แล้วก็เออมีคนติดตามขึ้นมานิดหน่อยก็ถ้าใครไปดูแล้วรู้สึกชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วย เดี๋ยวจะมีลงคลิปรายละเอียดอะไรหรือคอนเทนต์สนุกๆไว้ลง อัปเดตชีวิตก็คือตอนนี้เรา เรียนจบมาแล้วก็ไปทำงานประจำมาประมาณที่สองที่สามที่ แล้วก็ตอนนี้ กลับมาเป็นฟรีแลนซ์กลับมาเป็นคนที่ไม่ทำงานประจำเรียบร้อยแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นการปลดล็อกกับชีวิตเราเหมือนกันที่แบบจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานประจำพอมีเหตุการณ์นี้เราก็เลยทำให้เราแบบว่าได้เลิกทำงานประจำนะคะแล้วก็เลยคิดว่าจะไม่ไปสมัครงานประจำที่ไหนแล้วหรือว่าถ้ามี opportunity ดีๆมีโอกาสที่ดีเป็นบริษัทหรืออะไรที่เราแบบเจอเรารู้สึกว่าคุณอุ๊ยคุณสมบัติเราอยากจะลอง challenge ตัวเองอีกสักครั้งเราก็อาจจะลองสมัครไปนะคะเราก็อาจจะมีลงคอนเทนต์มากขึ้นในช่อง YouTube แล้วก็ ในช่องทางอื่นๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะตอนนี้ประมาณตอนนี้เก้าโมงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปต้มไข่กินกันดีกว่าทุกคน อืม อุ๊ยวันนี้ต้มไข่สวยมาก อืม เรียบร้อยแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปเป่าตอนนี้ก็คือไม่ลงรองพื้นเยอะเพราะว่าไปหาหมอเสร็จแล้วก็ต้องล้างออกอยู่ดีถอดผ้าขนหนูเสร็จแล้วก็ แต่งหน้าไวมากประมาณสิบกว่านาทีเสร็จแล้วก็จะมาเป่าผมด้วยนี่เลย Dyson Dyson Airwrap นี่ เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะมาใช้ ให้ดู ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที ใช้เวลาถ่ายคลิปไปประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ฟังเพลงแล้วก็พักผ่อนกันก่อนที่จะ เตรียมตัวแล้วก็ ออกไปคลินิก ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเรียบร้อย เดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกแล้ว โอเค สู้ เย้ ตอนนี้ถอดเสร็จเรียบร้อย กลับมาที่ห้องเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าแผลก็จะมีตรงรูจมูกแล้วก็สันจมูกก็จะมีความบวมๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องจะต้องประคบเย็นแล้วก็ทานยาที่หมอให้มานะคะ ตอนนี้ energy แบบลดลงเพราะว่ายังตึง แล้วก็รู้สึกเจ็บมากๆ สำหรับ vlog นี้ก็อาจจะปิดไปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าต่อจากคลิปนี้เป็นคลิปที่รีวิวอาการหลังจากยุบแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับการถอดจมูกว่าเป็นยังไง วันนี้ก็ขอปิด vlog เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็คือเป็นจมูกตุ่น บ๊ายบาย